ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ ได้รับการรับรองมาตรฐาน GECC ประจำปี 2565 ระดับเป็นเลิศ สีทอง เป็นศูนย์ราชการสะดวกที่มีการดำเนินงานเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน GECC ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ด้านกายภาพ เกณฑ์ด้านคุณภาพ และเกณฑ์ด้านผลลัพธ์ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ เปิดให้บริการหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์ ผ่านการ Walk-in หรือช่องทางออนไลน์ ได้แก่ ระบบ MOC Online One Stop Service Chat Intelligence และ MOC Mobile Application โดยมีขั้นตอนการให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงบริการได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา ทำให้มีผลการประเมินความพึงพอใจสูงถึงร้อยละ 95.65 โดยจะมุ่งมั่นพัฒนายกระดับการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป